เอาแล้วก็สวัสดีชมท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่ใน map ST Blocked Battlefront นะครับอยู่กับผม Touka CH อีกเช่นเคยนะครับนะ ก็ห่างหายไปนานนะผมสำหรับคลิปของ map นี้นั่นเองนะซึ่งผมก็เหมือนว่าผมจะลืมรีวิว skin นะตอนนี้ผมก็ใช้เวลาเก็บ skin ไปจริงๆก็เก็บครบไปนานแล้วแหละครับแต่ว่าด้วยความที่เวลาว่างไม่ค่อยมีแถมช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงสอบแล้วก็ช่วงที่ต้องไปภาคสนามอีกนะครับนะก็ เรียกได้ว่าเวลาของพี่เนี่ยแทบไม่ค่อยมีนั่นเองนะโอเคไหนๆก่อนจะไปภาคสนามเนี่ยผมก็มาอัดคลิป รีวิว skin ก่อนนะครับผมโดย skin เนี่ยมันจะมีทั้งหมดถึง 6-7 ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับนะก็ เนี่ยผมก็จะเป็น skin limited นะครับนะอย่างเช่น นี่ Cameraman นะครับนะเนี่ยมันมี2 skin นะผมจำไม่ผิดนะเออมี2 skin เหรอวะ โอเคมี2 skin นะครับแล้วก็นี่ครับผม มี skin Camera Woman นะครับมี skin ของ Speaker Woman แล้วก็ นะ Speaker Man แล้วก็ TV Woman นั่นเองนะ TV Woman แล้วก็มีนี่ Large Cameraman ด้วยนะครับผม ก็ตัวของ นี่ครับผม Christmas Speaker Man แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวPlunger นี่ซึ่งก็คือ skin นี้ครับ Skibidi Fortnite โอเคเขาจะไม่ใช่ skin คริสต์มาสแต่ก็ถือเป็น skin limited เหมือนกันนะเป็น skin ที่ได้จากกล่อง นะครับผมเคยอธิบายไปว่าผมนะ skin ได้จากไหนคือ skin ได้จากกล่องคริสต์มาสนั่นเองนะครับนะเผื่อใครงงนั่นเองนะโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาผมก็จะไปรีวิว skin กันเลยครับผมครับ skin แรกก็จะเป็น skin Cameraman นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับโมเดล skin ถือว่าใช้ได้ผมนะเท่ใช้ได้ผมนะเขาก็จะใส่หมวกคริสต์มาส หมวกคริสต์มาสเหรอครับจะเป็นหมวกคริสต์มาสแล้วก็มีชุด สีแดงๆนะครับมีเนี่ยผมเน็กไทที่เป็นสีเรืองแสงนะครับผมนะโอเคก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ Cameraman โอเคอันนี้ก็จะเป็น skin ของ Cameraman ผมจะเป็น skin อีเวนต์2นะครับผมนี่ก็จะเป็น skin ที่2ผมรู้สึกว่า skin ที่2เขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเท่มากนะผมคือเท่กว่า skin แรกอีกครับผมนะคือ ตัวเขาเนี่ยจะมีตรงผ้าคลุมนะผู้ชมนะสังเกตว่ามันจะมีตรงเหมือนผ้าคลุมนะครับนะสีแดงแล้วก็เนคไทเป็นสีส้มนะครับมี เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ยสีส้มนะครับผมรู้สึกว่ามันเรืองแสงมันเท่ดีนะ ส่วนตัวคือ skin ก็ไม่มีอะไรมากผมนะเพิ่มความเท่เฉยๆนะครับโอเคเราไปดู skin ต่อไปเลยครับผมโอเคครับผม skin ต่อไปก็จะเป็น skin ของ Large Camera นะครับ skin ของ Large Camera เนี่ยก็จะ เปลี่ยน คือมันก็ไม่ต่างจาก skin เดิมครับผู้ชมนะก็จะมีหมวกซานตาคลอสแล้วก็เนคไทเป็นสีเหลืองเรืองแสงอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนะส่วนตัวมองว่า skin นี้ก็ใช้ได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ skin ของ Large Camera นะครับผมโอเคเราไปดู skin ตัวต่อไปเลยครับผมโอเคผม skin ต่อไปก็จะเป็น skin ของ Large Speakerman นะครับผู้ชมครับก็สังเกตว่าชุดของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็เนคไทที่เป็นสีเหลืองเรืองแสงเหมือน Large Camera แล้วก็ Cameraman เลยนะครับผู้ชมแต่ความพิเศษของเขาเลยก็คือ ใช่ตรงด้านหลังเขาจะมีแมวเขียวๆนะครับจริงๆมันเป็นมีแมวอะไรแหละผมจำไม่ได้ผมนะอันนี้ผมนะความพิเศษของ skin นี้ก็คือมันจะมีรูปแมวมีมแปะไว้ข้างหลังนะครับนะก็เป็นสีสันนะครับผมส่วน skill ต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับโอเค เราก็จะไปดู skin ต่อไปกันเลยครับผมนะนี่ก็จะเป็น skin ของ Speaker Woman นะครับผมนะก็จะสังเกตเลยว่า ตัวชุดเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปแล้วก็มีผ้าพันคอเพิ่มมาด้วยนะครับนะก็จะประมาณนี้ผมสำหรับ Speaker Woman นะครับผมโอเคเราก็ไปดูตัวต่อไปเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นสกินของ Camera Woman นะครับผมบอกเลยว่าส่วนตัวคือสกิน Camera Woman ถือว่าเท่มากเลยนะครับชมนะดีครับผมดูครับผมนะ ก็คือจะใส่เป็นชุดคลุมสีแดงประมาณนี้นะผมนะคือแบบมันรู้สึกแบบเท่มากเลยเป็นสกินเท่ดีผู้ชมสำหรับสกิน Camera Woman นะครับผมโอเคเรามาดูสกินต่อไปแล้วผมโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นสกินของ TV Woman นะครับนะก็สกินของนางเนี่ยก็จะเปลี่ยนเสื้อจากสีดำเป็นสีแดงนะครับส่วนตัวผมก็มองว่าการเปลี่ยนแปลงของนางก็ไม่มีอะไรมากผมนะแค่ย้อมสีเฉยๆนั่นเองนะครับโอเคเราก็ไปดูสกินต่อไปครับผมนะเป็นสกินสุดท้ายแล้วนะครับนะของ ธีมคริสต์มาสนะผมก็จะเป็นสกินของพี่ Dark Speakerman นะครับนะซึ่ง ตามที่ผมรีวิวมาผมนะสกินของ Dark Speakerman เนี่ยรู้สึกว่าจะเท่ที่สุดแล้วนะครับนะนี่ผมดูว่าผมมีดเขาเนี่ยจะเรืองแสงเป็นสีเหลืองนะครับเน็กไทสี ออกเหลืองๆนะครับนะเนี่ยผมชุดก็จะมีแบบคลุมๆเหมือน Camera Woman นะครับชมนะก็ส่วนตัวผมว่าเท่ดีครับผมนะ ถึงแม้เอฟเฟกต์การโจมตีของเขาเนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะผู้ชมนะคือมันไม่เปลี่ยนจริงเว้ยทุกคน เนี่ยผู้ชมสกิลเอฟเฟกก็ไม่เปลี่ยนนะครับนะเป็นเนี่ยเฉยๆนะครับซึ่งผมลืมบอกไปว่าสกินพวกนี้เป็นสกิน limited นะครับนะซึ่งคุณผู้ชมต้องรีบหานะครับแต่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้กันหมดแล้วนะครับโอเคเราก็ไปดูสกินพิเศษกันแล้วผมนะที่ผมยังไม่ได้รีวิวเองก็มารีวิวสกินท้ายสุดแล้วนะครับนะก็จะเป็นสกินพิเศษนะครับนะก็คือสกินของพี่ Plunger Man Booted นะครับหรือคิริโตะของเราเองครับผมนะก็ สกินของเขาเนี่ยก็จะไม่ต่างจากร่างเดิมแต่ว่าเขาจะมีรองเท้าเป็นรองเท้า รองเท้าอะไรวะรองเท้าขาวๆนะครับผมแล้วก็มีโถส้วมนะครับห้อยอยู่ตรงข้างหลังนะครับนะซึ่ง มีน้องๆบอกว่าเอฟเฟกของคิริโตะหรือ Plunger มันเปลี่ยนไปนะครับผมแต่ส่วนตัวที่ผมเล่นไปผมรู้สึกไม่เปลี่ยนไปเลยเว้ยน้องคือสกิลของเขามีการเปลี่ยนแปลงเว้ยแต่ถ้าที่พี่เล่นมามันก็ไม่ต่างจากเดิมเลยเว้ยนะ ผมจะโรยให้ดูว่าผมนะไหนเปลี่ยนแปลงไม่เห็นมีเลยเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคนนะเมื่อกี้ ดูดิเนี่ยเอฟเฟกต์ระเบิดผมไม่รู้มีไหมร่างปกตินะผมไม่ได้เล่น Plunger Booted นานเราเว้ย ผมไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเว้ยนะเอนะไม่มีเลยเนี่ยผมกด เนี่ย อ๋อโอเคอ๋อเหมือนว่าเวลากด Y ผมนะเขาจะอ๋อเหมือนท่าจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับผมสำหรับท่าตัว Y นะครับ เหมือนจะประมาณนี้เปล่าจะประมาณนี้ผมสำหรับสกินของคีโตะนะครับเป็นสกิน Fortnite Skibidi นะครับก็ซื้อสกินก็ประมาณนี้ผู้ชมโอเค ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิวสกินนะครับนะก็ทั้งหมดมันก็จะมีประมาณ7-8 สกินนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะผมไม่ได้นับนะอีกโอเค ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมนะก็เช่นเคยผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อที่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับนะก็ แน่นอนครับว่าสัปดาห์นี้ผมอาจจะไม่ว่างยาวๆนะผู้ชมนะไว้กลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวพยายามอัพคลิปให้รวดเร็วทันใจคุณผู้ชมนะครับนะก็เวลาลงคลิปก็อาจจะไม่แน่น้อยนอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเบื่อคลิปผมก็ไปดูช่องอื่นก็ได้นะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผู้ชมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า